รถเฉพาะกลุ่มที่จะต้องไปใช้งานนะคะ ก็คือไปต่อยอดไป สองจุดแปด บ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ แล้วก็มีไฟต้นคลิปก็คือลูกค้าสามารถฟรีดาวน์เหมือนคันนี้ได้เช่นเดียวกัน หรือลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ในลักษณะของการออกไปพร้อมการติดตั้งตู้หรือติดตั้งคอมใช่อยู่ทั้งสองฝั่ง เหมือนกับอารมณ์รถ Revo สี่ประตูตัวเตี้ยหรือ Smart Cab พอมาเข้ากับในส่วนของมือเปิดประตูที่เป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ สองพันแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวธรรมดาธรรมดาคลิปนี้ฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดเป็นกำลังใจในการกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิป สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายก็จะมีรถรุ่นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ด้านหลังฝ้ายเนี่ยอยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นรถที่ขนเงิน ขนทองทำมาหากินและต่อยอดให้กับธุรกิจของท่านนะคะ นั่นก็คือรถ Hilux Revo Toyota Hilux Revo เรียกว่ารุ่น Standard Cab หรือว่าเป็นรุ่น B Cab หรือเรียกแบบลักษณะบ้านๆเลยนะคะ ก็เรียกว่ารุ่นตอนเดียวหรือว่า รุ่นช่วงยาวนะคะ หรือว่าหัวเดี่ยวนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยจะพามาชมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด หรือ สองพันแปด CC นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก เกียร์นะคะ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด CC ที่เป็นตอนเดียวเนี่ย มีให้เลือก สาม สีค่ะ มีสีเทาดำ สีขาวธรรมดา แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนกุญแจเนี่ยมีให้ สาม ดอกนะคะ เป็นกุญแจรีโมทอย่างเงี้ยค่ะสองดอก แล้วก็เป็นกุญแจธรรมดาให้หนึ่งดอก เป็น jackknife key นะคะ สามารถพับเก็บได้ค่ะ โปรโมชั่นมีมากมายเช่นเดิม สามารถฟรีดาวน์ได้ คันนี้ลูกค้าก็ฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าลูกค้าจะสามารถเลือก ผ่อนตาม rate งบดาวน์ที่ลูกค้ามีอยู่ก็ได้ หรือลูกค้าออกรถรุ่นนี้ไปเนี่ยจะให้เราติดตั้งคอกเหล็ก สูงเมตรกว่านะคะ หรือจะเป็นตู้อลูมิเนียมแบบกุด้านในพร้อมการใช้งานแบบขนส่งเอกชนก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวฝ้ายพามาชมในแบบต้นฝ้ายสายสมรเลยแล้วกันนะคะ มาเริ่มชมจากด้านหน้าค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นแบบ ดำด้านนะคะ ขนาดใหญ่สำหรับตัวตอนเดียว แล้วก็เน้นไปที่โลโก้โครเมียมโตโยต้าอยู่ตรงกลางขนาดใหญ่นะคะ กระจังหน้าดูแล้วสมบุกสมบัน แกร่งทนทานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดำด้านขนาดใหญ่ฝ้ายมองแล้วดูแบบโอ้โห รถคันนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานที่ไปต่อยอดจริงๆ ไฟหน้าเป็นไฟหลอดเล็กนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ยังไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ ตัวรถรุ่นนี้นะคะฝ้ายจะบอกว่าเป็นรถรุ่นที่ขายดีขายได้เรื่อยๆตลอดกาลเนื่องจากว่าเป็นรถเฉพาะกลุ่มที่จะต้องไปใช้งานนะคะก็คือไปต่อยอดไปทำอาชีพไปขนเงินไปขนทองอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะมาดูในส่วนของล้อกันค่ะ ตัวล้อจะเป็นล้อกระทะนะคะยังไม่มีฝาครอบล้อมาให้นะคะ แล้วก็ เป็นขอบสิบห้านะคะรหัสยางอยู่ที่สองศูนย์ห้านะคะทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานไม่ได้บรรทุกหนักจนเกินไปล้อขนาดนี้ใช้ได้ค่ะไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้นะคะในส่วนของด้านข้างจะมีสัญลักษณ์โลโก้ฟอนต์โครเมียมคำว่า Hilux แล้วก็ สองจุดแปด บ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะแล้วก็มีไฟ ตอนที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีมีไฟติดที่ตรงนี้เพื่อทัศนวิสัยของรถที่ขับขี่มานะคะก็จะได้เห็นชัดว่าเรากำลังเปิดไฟเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวากระจกมองข้างตัวรถหรือกระจกหูช้างจะเป็นแบบดำด้านยังไม่มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็มือเปิดประตูค่ะมือเปิดประตูนะคะสำหรับที่จะเข้าไปที่ตัวรถตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบดำด้านเช่นเดียวกันเดี๋ยวฝ้ายพาไปชมในห้องโดยสารฝั่งข้างคนขับค่ะ ในห้องโดยสารนะคะภายในเนี่ยขอพูดในเรื่องของตัวเบาะก่อนเลยนะคะเบาะ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์ดูแลง่ายค่ะน้ำหกนะคะหรือว่าของเหลวตกใส่สามารถเช็ดออกได้เลยนะคะในส่วนตรงกลางของตัวเบาะก็จะมีฉลุให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหกเกียร์นะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ลักษณะแบบ manual หรือการปรับมือนะคะสามารถเลือกความเย็นเลือกแรงลมได้นะคะตั้งนาฬิกาไว้ได้ตรงจุดกลางของคอนโซลนะคะส่วนหน้าจอของการเล่นมัลติมีเดียนะคะจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเลยนะคะถึงแม้จะเป็น รถตอนเดียวนะคะก็ได้หน้าจอแบบทัชสกรีนมาแล้วรองรับการทำงานผ่าน Apple CarPlay ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะมาดูในส่วนของเพดานก็จะมีไฟให้นะคะเป็นไฟแยกตรงนี้นะคะตรงกลางนะคะ เป็นไฟแยกตรงกลางสองฝั่งนะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บแว่นได้ด้วยนะคะไฟแยกตรงกลางสองฝั่ง ที่บังแดดมีสองฝั่งแต่ฝั่งข้างคนขับเนี่ยยังไม่มีกระจกนะคะมีที่โหนขึ้นรถด้วยเฉพาะฝั่งตรงเพดานเนี่ยจะมีที่โหนขึ้นรถเนี่ยเฉพาะฝั่งข้างคนขับนะคะ รถตอนเดียวเนี่ยฝ้ายจะบอกว่ามีโปรโมชั่นมากมายอย่างที่บอกไปต้นคลิปก็คือลูกค้าสามารถฟรีดาวน์เหมือนคันนี้ได้เช่นเดียวกันหรือลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ในลักษณะของการออกไปพร้อมการติดตั้งตู้หรือติดตั้งคอกพร้อมใช้งานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เติมน้ำมันนะคะก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเติมน้ำน้ำมันฝั่งด้านซ้ายหลังนะคะก็รองรับดีเซล บี เจ็ด อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ รถคันนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นตอนเดียวแต่ว่าอยู่ในกลุ่มของรถตัวเตี้ยของ Hilux Revo ก็จะมีสัญลักษณ์ Z Edition อยู่ทั้งสองฝั่งเหมือนกับอารมณ์ รถ Revo สี่ประตูตัวเตี้ยหรือ Smart Cab ตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวขอบกระบะถ้าเป็นรถเชิงพาณิชย์ตอนเดียวเนี่ยก็จะมีจุดเหนี่ยวรั้งตรงนี้นะคะเวลาวางของก็สามารถที่จะ ใช้เชือกใช้ตัวยางเส้นใหญ่ๆรัดหรือว่าใช้อะไรที่สามารถเหนี่ยวรั้งของในในกระบะเราได้นะคะเดี๋ยวฝ้ายจะแนะนำในส่วนของด้านหลังฝาเปิดเนี่ยนะคะฝาท้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบ พิมพ์นิยมดั้งเดิมเดี๋ยวฝ้ายเปิดให้ดูนะคะ เปิดไม่ยากค่ะ ไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะคะสบายค่ะเห็นไหมคะว่าฝ้ายเนี่ยเปิดง่ายมากนะคะจะขนของขึ้นลงง่ายมากเหมาะมากๆเลยนะคะกับการที่ขนของไปส่งของขายของต่อเติมทำอะไรก็ตามเพราะว่าขึ้นง่ายแล้วก็ลงง่ายค่ะรถรุ่นนี้เนี่ยลูกค้าออกไปเนี่ย ได้ทั้ง ขนอของเวลารับเหมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขนผลไม้ขนต้นไม้ได้หมดนะคะ ในส่วนของด้านหลังจะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะทัศนวิสัยสำหรับรถมองจากข้างหลังนะคะมีฟอนต์ Hilux Revo เป็นโครเมียมตรงนี้นะคะบนและล่างไฟท้ายนะคะก็จะเป็นแบบหลอดเล็กนะคะยังไม่ใช่แบบ แอล อี ดี นะคะ สำหรับรถรุ่นนี้ลูกค้าพร้อมใช้งานใส่กระบะ liner แท้จากโรงงาน Toyota นะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งาน ก็ใส่กระบะ liner ให้เลยนะคะเป็นของแท้ทนทานแข็งแรงมากๆเลยค่ะเดี๋ยวฝ้ายจะพาชมในห้องโดยสารนะคะฝั่งคนขับ ในห้องโดยสารฝั่งคนขับนะคะพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเบาะอย่างที่บอกก็คือเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะฉลุตรงกลางนะคะ เป็นการสตาร์ทด้วยกุญแจอย่างที่ฝ้ายโชว์ไปนะคะเบาะเนี่ยคุณภาพดีนะคะนั่งสบายนิ่มปีกด้านข้างโอบรับขับระยะทางไกลก็สบายนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยยูเรเทนยังไม่มี multifunction ที่พวงมาลัยนะคะเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แบบเข็มนะคะเป็นเรือนไมล์แบบเข็มตัวเลขอนาล็อกนะคะก็คือเป็นพิมพ์นิยมนะคะแล้วก็ ในส่วนของตัวกระจกมองหลังตัวรถเนี่ยก็จะเป็นกระจกปกติยังไม่ได้ตัดแสงนะคะ แต่ช่องตรงกลางเนี่ยสามารถวางของได้เห็นไหมคะว่าคอนโซลกลางเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้วางของวางโทรศัพท์วางเศษเงินนะคะแล้วก็มีช่องสำหรับต่อไฟเนี่ยแปลงไฟตรงเนี้ย นะคะให้ถึง เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยสามารถแปลงไฟได้นะคะที่จะมาต่อกล้องมองภาพหน้ารถหรือว่าลูกค้าจะใช้ต่อทำอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูในส่วนของกระจกนะคะกระจกเนี่ยจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะแล้วก็สามารถล็อกกระจกได้เป็น central lock สั่งการได้ที่ฝั่งคนขับเช่นเดียวกันนะคะ กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างตัวรถเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้พับไฟฟ้าไม่มีไฟเบรกที่กระจกหูช้างแต่ปรับไฟฟ้านะคะสามารถบิดไปทางขวาแล้วโยกหรือว่าบิดไปทางซ้ายแล้วโยกตามที่ เราต้องการปรับได้เลยนะคะเติมน้ำมันอยู่ฝั่งขวาล่างแล้วก็เปิดกระโปรงหน้าอยู่ฝั่งขวาล่างนี้นะคะ สีเทาดำนะคะเป็นสีที่ในระยะหลังมาเนี่ยขายดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า พอมาเข้ากับในส่วนของมือเปิดประตูที่เป็นดำด้านนะคะแล้วก็กระจกหูช้างดำด้านกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นดำด้านเนี่ยก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ เสาอากาศด้านบนนะคะเป็นเสาอากาศแบบเป็นเสาสั้นนะคะยังไม่ใช่ครีบฉลามนะคะก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันในทุกๆแบบนะคะสำหรับเสาอากาศไม่ว่าจะเป็นเสาสั้นหรือเป็นครีบฉลามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Toyota Hilux Revo เป็นรถตอนเดียวช่วงยาวหรือว่าเป็น Standard Cab นะคะเครื่องยนต์ สองพันแปด นะคะราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทถ้าเป็นสีขาวธรรมดาธรรมดานะคะราคาก็จะถูกลง เจ็ดพัน บาทค่ะมีโปรโมชั่นมากมายสอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะแปะ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรไว้ให้ที่มุม ด้านล่างของตัวคลิปนะคะแล้วก็จะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะคะฝากกดเป็นกำลังใจในการกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ